สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ ก็ วันนี้เราจะมารีวิวงาน Glitter and Glamour นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Android หมายเลข 18 นะครับ เป็นสีพิเศษ ตัวที่แล้วเรา <laughs> ตัวที่แล้วเรารีวิวไปแล้วนะครับ เป็นสีปกติ อันนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับ ซึ่งเป็น เอกลักษณ์ของงานชุดนี้นะครับ เขาจะทำออกมา 2 สี ก็เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็มีชื่องาน DRAGONBALL นะครับ แล้วก็ ชื่องานตัวนี้ นะครับ แล้วก็ Android หมายเลข 18 True นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นรูป figure ด้านข้างนะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ตัว figure เหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ นี่ อันนี้ด้านหลังก็จะมี A กับ B นะครับ เป็น2สี เป็นสัญลักษณ์ของงานนี้เลย แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรูปของ ตัว figure เลยนะครับ สวยจริงๆ เนี่ยรูปนี้สวย <laughs> โอเคครับ เรามาดูกันเลย อันนี้จะเป็นมือหนึ่งนะครับ แต่ว่า แกะกล่องไปแล้วนี่ครับ ไม่ต้องตัด นี่ครับ กล่องนี้จะไม่มีกล่องน้ำตาลนะครับ ปกติก็จะมีกล่องแข็งน้ำตาลด้านในเนาะ แต่กล่องนี้ไม่มีนะครับ บางร้านเขาก็จะเอาออก เพื่อประหยัดการขนส่งจากญี่ปุ่นมานะครับ โอ้ลืมนี่ครับ มีสัญลักษณ์แมวทองนะครับ ร้านนี้เขาน่าจะประหยัด เพราะว่า ค่าขนส่งญี่ปุ่นมันแพง โอเคครับ นี่เรามาดูกันเลย ก็จะมี เหมือนกันกับตัวที่แล้ว ก็จะเป็นส่วนฐานกับส่วนตัวนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากมาย อันนี้รู้สึกจะแกะมาแล้วด้วย โอเคครับ เรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนฐานนะครับ นี่ครับ ส่วนฐานก็เป็นธรรมดาไม่มีอะไรมากมายนะครับ ฐานตัวนี้ นี่ครับ ไม่มีอะไร แล้วก็มาดูตัวหมายเลข 18 กันนะครับ นี่เป็นอีกชุดหนึ่งที่สวยมากนะครับวันนี้ อันนี้จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าแตะสีน้ำเงินเข้ม สวยเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานี่จะเป็นกางเกงนะครับกางเกงขายาว นี่ครับ ทำสวยเหมือนเดิม อันนี้มีตำหนิเล็กน้อยนะครับ มีรอย เดี๋ยวเอาน้ำยามาเช็ดเอาน่าจะได้นะครับ นี่ครับผิวเขายังทำสวยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ โอ้ดูข้างหลังก่อนนี่ครับ ดูข้างหลังสักก่อนนะครับ เข็มขัดรองเท้านี่ทำโอเคเลยนะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นเสื้อครับ นี่ เสื้อ นี่ครับ มีกระดุมด้วย อันนี้เป็นเสื้อเอลรอย โอเคครับ นี่ครับเสื้อก็โอเคเนาะเสื้อก็ธรรมดาไม่มีอะไรมากลงสีปกติ เนี่ยแต่ สีผิว figure ก็ยังทำสวยเหมือนเดิม แล้วก็หน้าครับสำคัญตรงที่หน้านี่แหละ นี่ครับหน้ายังทำสวยเหมือนเดิมครับหมายเลข18หน้าเขาสวยอยู่แล้วด้วยเนาะ ดูสิ เอาหางตามองนะครับ นี่ แล้วก็ผมนะครับอันนี้ส่วนผมเนาะเหมือนมีรอย ประกอบ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยประกอบนะครับ ผมก็ทำสวยนะ อันนี้มี พลาสติกโผล่มานิดนึงนะครับ นี่ โอ้แจ่ม สวย เรามาประกอบกันเลยนะครับ ประกอบก็ไม่มีอะไรมาก ประกอบเข้าไปเลย นี่ ทำไมมันห่างอย่างเงี้ย แล้วก็ดันอันนี้เข้านิดนึงนะครับ เหมือนจะเป็น ทำไมมันไม่พอดีนะ เป็นตำหนินี่ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอากาวดินน้ำมันติดเอาก็ได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ไม่ลงล็อกเนาะ ไม่เหมือนกับตัวที่แล้วนะครับตัวที่เราลง ปึ๊บเลยนะครับ มันก็เลยจะเอียงๆหน่อย อุ้ยหัก <laughs> ตายหาหักซะละ โอเคครับก็ประมาณนี้ นี่ สวยงามอยู่นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่งมาเทียบ ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับผมก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับขอบคุณครับ